สวัสดีครับ ผมพงษ์นะครับ จากช่อง YouTube รถมือสองคุณภาพดี by บักพงศ์นะครับ ขออนุญาตแจ้งพิกัดทางเต็นท์ของเราก่อนนะครับ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบสี่ แยกมีนบุรีกรุงเทพครับ ขออนุญาตนำเสนอครับ วันนี้เป็นรถอีโก้คาร์นะครับ สายประหยัดน้ำมันนะครับ ต้องคันนี้เลยกับนิสสันอเมร่านะ ปี สองพันสิบสาม นะครับ คันนี้เป็นรถบ้านเลยนะครับผมมาพร้อมกับสีน้ำตาลเข้ม สวยๆนะครับ ราคาคันนี้นะครับ กระซิบนิดนึงนะ อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท โอ้โห ผ่อนเบาๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดและออปชันคันนี้นะครับ ว่ายังน่าใช้อยู่ไหม แล้วก็มีออปชันอะไรอยู่บ้างนะครับ นิสสันอเมร่าคันนี้นะครับ เป็นโฉมเก่านะ มาพร้อมกับกระจังหน้านะครับ เป็นขั้นบันไดโครเมียมนะ แล้วก็มีไฟนะครับ เป็นไฟไฮโดรเจนนะครับ โคมไฟเดิมๆ หลอดไฟเลี้ยวนะครับ จะอยู่ที่โคมไฟเดียวกันนะครับ คันนี้ไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะ นะครับ ถือว่าออปชันเนี่ย เดิมๆนะ แต่ราคาเนี่ยประหยัดเลยนะครับ คันนี้จะได้เป็นล้อกระทะฝาครอบ ขอบ สิบสี่ นิ้วนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่แก้มซ้ายแล้วก็แก้มขวามาให้ด้วยนะครับผม เรามาดูภายในกันบ้างครับ ภายในของคันนี้นิสสันอเมร่าปี สองพันสิบสาม ได้อะไรกันไปบ้างนะครับ ด้านในจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีสีทูโทนนะ นี่แต่ได้เป็นเบาะ หนังมาให้ นะครับ เป็นเบาะหนังมาให้นะครับ ถือว่าการดูแลของเขาเนี่ยง่ายเลยนะครับ เป็นรถอีโก้คาร์แต่ได้เบาะหนังนะ โอ้โห ถือว่าสุดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับผม คันนี้ไม่มีมัลติฟังก์ชันนะ อ่า เดี๋ยวผมพามาดูรายละเอียดของออปชันในตัวรถครับ อ่า ออปชันในตัวรถครับ กุญแจหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ อืม หนูว่าเครื่องแน่นนะครับ โอ้โห แอร์เย็นแน่นอนนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่แสนสามนะครับ ถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับ แสนสาม อ่า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันไม่มีนะครับ แต่แต่ได้พวงมาลัยที่กระชับ นะ ผู้หญิงท่านผู้หญิงท่านผู้ชายนะครับ ขับในเมืองเนี่ยสบายๆเลยนะครับ วิสัยทัศน์มองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ คันนี้นะครับ เปลี่ยนจอมาให้เรียบร้อยแล้ว เป็นจอ Android นะ นี่ โอ้โห บลูทูธก็มานะครับ เชื่อมต่อได้หมดเลยนะ อันนี้เป็น Air Analog นะครับ Air Analog นะ นี่ ปรับแรงลมนะครับ ทิศทางลมแล้วก็น้ำยาแอร์นะครับ ถือว่าให้มาจะเต็มเหมือนกัน แอร์นะครับ จะเป็นตัวปรับซ้ายขวาอย่างนี้นะ อ่า อันนี้จะเป็นขึ้นลงตรงนี้นะครับ ไฟฉุกเฉิน นะครับผม ส่วนทางด้านบนนะครับ ก็จะเป็นโป๊ะไฟอ่าโป๊ะไฟของเขาเนี่ยก็คลาสสิกนะครับ ไม่มี กระจกให้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ ไม่มีเช่นเดียวกันนะ เรารีวิวกันตรงๆเลยนะครับผม ส่วนทางด้าน คันนี้นะครับ ข้างๆเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกนะ ไม่ใช่เป็นหนังนะ แล้วก็เป็นตัวเขาติดฟิล์มมาให้นะครับ นี่ติดฟิล์มมาใหม่ เกียร์ออโต้นะครับคันนี้ อ่าครับเป็นเกียร์ออโต้นะ ส่วนทางด้านหลังนะครับ ก็จะมีนั่งได้สามคนนะ มีที่พักแขนกลางมาให้ด้วยนะครับ เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะ นี่นิสสันอเมร่าตัวนี้นะครับ จะให้ความสะดวกสบายคือ หลังคาเขาจะโค้งขึ้นข้างบนนะครับ จะรู้สึกว่าเราไม่อึดอัดนะ แล้วก็นั่งเนี่ยสบายๆ นะครับ เดินทางไกลได้นะครับ ผมคันนี้นะ ในส่วนของกระจกพับด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นไฟฟ้านะ เช่นเดียวกันนะครับผม ไฟฟ้าทั้งสี่บานเลย โอ้โห ใช้งานง่าย แล้วก็คุ้มค่าเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูทางด้านหลังกันบ้างครับ ว่าด้านหลังเนี่ยของอเมร่าจะนั่งกว้างไหมนะครับโหบอกเลยว่ากว้างมากๆครับเป็นอีโก้คาร์นะครับ ที่เทียบเทียบกันเลยนะ โอ้โหรวยได้ได้ได้ความคุ้มค่าในราคา สองแสน กว่าๆนะครับ ได้ออปชันที่พักแขนนี่ใส่แก้วน้ำมาให้ด้วย ที่ใส่แก้วน้ำแล้วก็ สองแก้วนะครับ ถือว่าให้เต็มนะครับ มากันในส่วนของท้ายนะครับ ที่วางสัมภาระนะครับ อันนี้จะกว้างขนาดไหนวะเรามาดูพร้อมๆกันครับ อันนี้ได้กล้องถอยด้วยนะครับ แบบนี้เลยโอ้โหอันนี้นะครับ อันนี้บอกก่อนนะ นี่คือรถที่ยังไม่ได้ทำนะครับอันนี้มาให้รีวิวก่อนนะ จะมียางอะไหล่ให้แล้วก็อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นตรงนี้ปิดให้ทีนึงถือว่ามองแค่นี้ก็กว้างเลยนะครับ แล้วให้เห็นงานดีเลยงานแบบ ตรงๆเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะนะครับ ท้ายของเขาเป็นแบบนี้นะครับ รถอีโคคาร์ไม่ว่าจะเป็นค่ายอื่นก็เป็นเช่นนี้เหมือนกันนะครับ นี่ ในส่วนของท้ายคันนี้นะครับได้สปอยเลอร์มาด้วยนะครับ เป็นไฟดวงตาที่สามและที่ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับ นี่ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ เรามี เซ็นเซอร์ท้ายให้ด้วยนี่ทั้งสองจุดนะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะการขับขี่เนี่ยถือว่าเป็นถอยจอดเนี่ยสบายใจได้เลยนะครับคันนี้จะเป็นออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ เป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลย สวยๆเลยนะครับ เป็นรถมือเดียว นิสสันอเมร่าครับ ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะครับ มาในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างครับ เป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งที่ต้องพูดถึงเลยนะครับ นี่ให้ดูกันจะๆเลยครับน็อตล้อไม่มีขยับน็อตเดิมๆนะครับ โครงสร้างบอดี้เดิมนะครับ รถไม่มีการจมน้ำ นะหรือพลิกคว่ำหนักนะครับ ส่วนตรงห้องเครื่องเนี่ยทำให้รวมถึงยางนะ แล้วก็ท่อยางรวมถึงสายต่างๆ ของห้องเครื่องเนี่ยไม่มีการชำรุดนะครับ แต่ถ้าลูกค้านะครับทำเรื่องผ่านคันนี้นะครับ ทางเรานะครับมีการ checklist เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ เช็คทุกอย่างก่อนส่งมอบเลยนะครับ ครับผมนิสสันอเมร่าคันนี้นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคานี้นะถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับ ความประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็ราคางวดผ่อนต่างๆนะครับผม ทางเรานะครับมี warranty นะครับ รับประกันรถ สาม เดือน หลังจากส่งมอบลูกค้าแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ หากใครสนใจนะ ทักมาสอบถามได้นะครับ ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับผมไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ